บ้านเราแม่งสว่างเกินวะมันไม่ดูไม่มีมิติทำไงดีวะ
อะไรนะมึงต้องการ มึงต้องการอะไรนะต้องการมิติ
มิติ มิติบ้านมันไม่มีเงาไม่มีอะไรเลยเนี่ย
ยากจังอะพี่
ยากเนาะแล้วก็ไม่ยากเนาะ
นี่คือเราเราจะฉายหนังกันนะคะ
แป๊บนึงนะ
มาก
อุ้ยนี่มึงเราได้บ้านที่มีมิติแล้ว
จริงปะเนี่ย
จริงดูดิ
อย่างเงี้ยเหรอ
เออ
อ๋ออย่างเงี้ยเหรอที่มึงต้องการ
ทำไมพี่ปิดไฟบ้านหมดเลยครับ
เอ้ย
มึง
อย่าเปิดไฟพี่ดูหนังอยู่ไอ้หนูโอ้ยกูไล่ปิดตั้งนานมึงไล่เปิดอีก
โอ้โห บ้านคุณ
ไอ้เปรตไปโรงเรียนเดี๋ยวจะโดน
ไฟทุกอนูเลย
ทำไมเป็ดถึงต้องไปโรงเรียน
ตื้อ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 
เปรตก็อยาก พี่ดูหนังอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงเปิดเพลงนี้นะมิ
อ๋อร้องเองดิไหลนี่ยาให้ใครมาแตร
โอ้โห ปาร์ตี้อะไรเนี่ยปาร์ตี้แซยิดแซยิดปะเนี่ยสิบหกปีแห่งความหลัง
ไข
ร้องเพลงเกาหลีไปเคป๊อป
again and again and again เอ้ยโหเช้า
โอเคเช้าเฮ้ยไม่ได้มึงขึ้นหมอกขึ้นหมอกหงอย
ทำงานดีกว่า again and again and again and again never over อ่ะคนละเพลง
แป๊บนึงนะ
You now
นี่ไงหนังสามมิติ
หนัง
see tomorrow but ฮะ
มึง เตย stop หนังสามมิติมึงต้องดู